ลองนึกภาพดูนะครับว่าเรากำลังอยู่บนเรือบินกลางอากาศที่ไฟมันกำลังไหม้อยู่ และมันก็กำลังได้คลืบคลานมาหาเราอย่างรวดเร็ว และเรือบินลำนั้นก็กำลังจะตกลงไปอีกไม่ช้าที่ทางเลือกของเราก็มีแค่สองทางเท่านั้นก็คือ หนึ่ง โดนไฟคลอกไป หรือ สอง เลือกที่จะกระโดดลงสู่พื้นด้านล่าง เพื่อนๆจะเลือกอันไหนกันครับ Dark Diary ของเราวันนี้นะครับก็จะมากับหนึ่งในเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่มีคนนะครับได้เอาการล่มลงของเรืออากาศลำนี้เนี่ยไปเปรียบเทียบกับการจมลงของเรือไททานิกเลยนะครับกับโศกนาฏกรรมของเรือบิน Hindenburg ที่มันจะเป็นภาพติดตาของผู้คนทั่วโลกจนทำให้หลากหลายคนไม่กล้าที่จะขึ้นไปบินบนท้องฟ้าอีกเลยนะครับจนกระทั่งว่ากันว่าอุตสาหกรรมการบินในตอนนั้นเนี่ยต้องได้ล่มไปเลยนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังได้ทิ้งอะไรที่เป็นปริศนาเอาไว้จนถึงทุกวันนี้ด้วยที่ถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนชอบเรื่องราวลึกลับในประวัติศาสตร์หรือว่าเรื่อง dark ๆที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ FNDiary และแอดก็ยังมี TikTok อีกด้วยเด้อ FNDiary underscore admin นะครับและเอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มกันเลยกับเรื่องนี้ดีกว่าคือย้อนกลับไปเมื่อประมาณต้นๆปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับที่อุตสาหกรรมการบินเนี่ยมันกำลังเริ่มบูมขึ้น ด้วยความที่ว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่ทำให้การเดินทางนั้นมันเดินไปได้เร็วมากนะครับคือสมัยก่อนในการจะเดินทางไปไกลอย่างเช่นจากยุโรปไปถึงอเมริกาเนี่ยมันก็จะต้องใช้ได้แค่เรืออย่างเดียวใช่ไหมครับที่ถึงแม้ว่าตัวเรือนี้เนี่ยจะถูกออกแบบพัฒนาให้มันเร็วยังไงก็ตามมันก็ต้องกินเวลาอยู่หลายวันครับคือบางทีเกือบสัปดาห์ก็มี แต่พอมาถึงยุคที่เขามีการคิดค้นเรือเหาะเรือบินเหล่านี้นะครับมันก็ทำให้ผู้คนได้สนใจมากครับเนื่องจากว่ามันจะหั่นระยะเวลาการเดินทางได้ถึงสองเท่าเลยหรือบางทีก็สามเท่าเลยนะครับคือบางที่เนี่ยก็มีการโฆษณาถึงกับว่าเขาจะสามารถก้าวเท้าได้จากยุโรปไปถึงอเมริกาเพียงแค่สองตื่นเท่านั้นเองก็คือขึ้นไปนอนหลับบนฟ้าสองคืนแล้วก็ถึงอเมริกานะครับส่งผลให้ผู้คนในยุคนั้นนะครับถึงกับว้าวกันใหญ่เลยว่านี่แหละคือเทคโนโลยีแห่งอนาคตมันมาแล้วมาแล้วโลกเราจะต้องเข้าปรับเปลี่ยนสู่ยุคใหม่อารมณ์มนุษย์ในยุคนั้นนะครับมันก็จะเหมือนกับมนุษย์ในยุคนี้ที่แบบเห็นว่ามนุษย์เราสามารถขึ้นไปบินบนอวกาศได้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วไอ้เรื่องเรือบินที่มันสามารถส่งคนเยอะๆขึ้นไปลอยบนอากาศได้นะครับมันไม่ได้เพิ่งมีมาแค่ในยุคนี้นะเพราะบอลลูนอากาศลูกแรกๆที่มันขึ้นไปบินสำเร็จเนี่ยมันได้ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย นู่นหรือว่าเกือบสองร้อยปีที่แล้วนะครับที่ช่วงนั้นเนี่ยมันมีพี่น้องชาวฝรั่งเศสที่มีแซ่ว่ามองโกเฟียหรือว่ามองโกฟิเออร์นะครับซึ่งเขาได้พัฒนาบอลลูนขึ้นมาจนมันปล่อยลอยฟ้าขึ้นสำเร็จครับที่ในเวลาต่อมาผู้คนก็ได้พัฒนาให้บอลลูนเนี่ยมันใหญ่ขึ้นยาวขึ้นจนกระทั่งต่อมาใหญ่เวอร์กลายเป็นยานพาหนะที่เขาเรียกว่าเซปลินหรือว่าเรือบินกันเลยนะครับที่มันก็จะมีลักษณะเหมือนกับลูกบอลลูนใหญ่ๆนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเรียวๆยาวๆเหมือนกับตัวปลาอ้วนๆที่บริเวณข้างใต้ท้องมันนะครับมันก็จะมีห้องบรรทุกผู้โดยสารกับคนขับเอาไว้ ซึ่งคำว่า Zeppelin ที่แปลว่าเรือบินในภาษาฝรั่งนะครับ อยู่ๆมันไม่ใช่จะตั้งขึ้นมาเท่ๆนะ เพราะคำนี้นะครับเขาได้เอามาจากชื่อของเฟอร์ดินานด์ วอนเซปลินครับหนึ่งในชื่อของนายพลเก่าชาวเยอรมันคนหนึ่ง ที่เขาได้พัฒนาบอลลูนลูกเนี้ยจนได้กลายเป็นเรือบินใหญ่ๆขึ้นมาครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้เอาชื่อของเฮียแก่นี่แหละ ตั้งเพื่อให้เป็นเกียรติแก่ยานพาหนะชนิดนี้เลย ที่ว่ากันว่าความใหญ่ของเรือบินในยุคนั้นนะครับมันก็บิ๊กเบิ้มมากขนาดที่ว่าเครื่องบินโบอิ้งที่ใหญ่ที่สุดในทุกวันนี้เนี่ยยังเทียบไม่เท่าเลยนะ คืออันนี้ให้เราลองนึกภาพว่าเป็นเรือไททานิกลำใหญ่ๆลำหนึ่งขึ้นไปลอยอยู่บนท้องฟ้านะอันนี้น่าจะโอเคพอเห็นภาพมากกว่า ซึ่งก่อนที่มันจะขึ้นมาเป็นเรือบินรับส่งชาวบ้านประชาชีแบบนี้นะครับ เชื่อหรือไม่ว่าไอ้เจ้าเซปลินเรือบินนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่เขาได้วางแผนเอาไว้จะใช้ในสงครามนะครับ คือถูกตั้งเป้าไว้ว่าจะให้เป็นเรือบินทิ้งระเบิด หรือว่าเรือบินบุกจู่โจมอะไรแต่ชิชะ ถึงแม้ว่าเจ้าเรือบินนี้มันจะมีความใหญ่นะครับ แต่ถ้าว่ามันก็มีคุณสมบัติในการขนของขึ้นไปได้น้อยมากนะครับ ด้วยเหตุที่ว่าเจ้าเรือบินนี้เนี่ยมันได้ใช้ก๊าซฮีเลียมไงในการขนให้มันลอยขึ้นไป ซึ่งมันก็เหมือนกับไอ้ก๊าซที่มันใส่เข้าไปในลูกโป่งลอยๆนั่นแหละ ที่ถึงแม้ว่ามันจะลอยได้นะครับ แต่ถ้าหากเราเอาไอ้ลูกโป่งลอยเนี่ยมาผูกไว้กับก้อนอิฐหรือว่าก้อนอะไรก็ตามที่มันมีความหนักนะไอ้ลูกโป่งเนี่ยมันก็จะลอยไม่ขึ้นนั่นแหละครับ ก็เลยเป็นเหตุที่ว่าเรือบินนี่เนี่ยทำไมมันถึงไม่สามารถยกระเบิดขึ้นไปได้นะครับ นอกจากนั้นเองด้วยความที่มันใหญ่เฟอะฟะแล้วก็บินช้าขนาดนี้นะครับ เจ้าเรือนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเป้าหมายได้อย่างง่ายดายสำหรับกระสุนที่จะยิงมาจากข้างล่างครับ ที่ถ้าหากโดนไปแค่เม็ดสองเม็ดเนี่ยก็ร่วงแล้ว ดังนั้นนะครับทางกรมการทหารเนี่ยก็เลยระงับการใช้เจ้าเรือนี้เพื่อการสงครามเอาไว้ก่อนแล้วก็เก็บแผนการออกแบบมันเข้ากรุไปครับ จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้จบลง และบ้านเมืองก็ได้สงบสุขนะครับ เหล่ากองพันทหารต่างๆ ก็เริ่มรื้อโปรเจกต์นี้ขึ้นมาพัฒนาใหม่กะว่าจะให้มันกลายเป็นเรือบินในสงครามได้ครับ แต่ก็อย่างเดิมครับไม่ว่าเขาจะพยายามแก้ไขอะไรก็ตาม มันไม่สามารถจะทำให้เป็นเรือในสงครามได้เลยคือปัญหามันเยอะเกิน จนสุดท้ายนะครับ เจ้าเรือบินเหล่านี้เนี่ยก็เหมือนกับจะทำได้แค่ขนย้ายคนไปมาเท่านั้นเองครับ ดังนั้นเองมันก็เลยเกิดไอเดียขึ้นว่าอ้าวถ้างั้นถ้าเรือบินมันจะขนส่งคนได้อย่างเดียว เราก็เอาเรือบินมาเป็นเรือโดยสารให้ประชาชีซะเลยสิ นั่นแหละครับกำเนิดของการโดยสารเรือบินมันก็เลยเกิดขึ้นครับ โดยในช่วงนั้นเองนะครับมันก็มีหลากหลายประชาชาติมากที่เขาได้ผลิตเรือบินขึ้นมานะครับทำให้มันเป็นสายการบินแบบขนส่งหรูหราไม่ว่าจะเป็นประเทศอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันนะครับก็แบบผลิตขึ้นมาเพื่อจะแย่งชิงธุรกิจอันนี้กันหมดเลย แต่ก็ต้องบอกว่าอยู่ได้ไม่นานพวกเขาก็ต้องเลิกใช้ไปกันเกือบหมดครับ เพราะว่าแต่ละประเทศที่ผลิตเรือบินเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดอุบัติเหตุมานับครั้งไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นบอลลูนไหม้บอลลูนแตกบอลลูนแหกบอลลูนโดนฟ้าผ่าจนกระทั่งทำให้หลายๆชาติที่เขาผลิตบอลลูนนี้นะครับเขาก็แขยงกับการใช้บอลลูนนี้ในการทำสายการบินละ แล้วก็ปิดตัวกันไปเป็นแถบครับ แต่ทว่ามันจะมีอยู่ชาติหนึ่งในตอนนั้นที่ไม่เคยมีประวัติเสื่อมเสียเรื่องการเอาบอลลูนเนี่ยล่มลงเลยนะครับ นั่นก็คือชาติเยอรมันนั่นเอง ที่ตลอดเวลาการดำเนินเดินเรือบินของเขามาเนี่ยประวัติอุบัติเหตุของชาติเยอรมันนะครับมันก็ขาวสะอาดมาตลอดไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอะไรเลย คงจะด้วยเหตุที่ว่าคนเยอรมันเขาเป็นคนที่มีนิสัยแบบเป๊ะระเบียบปังละมั้งพวกเขาก็เลยได้มีกฎระเบียบในการรักษาความปลอดภัยออกมาอย่างเยอะแยะ และที่สำคัญคือคนประเทศเขาทำด้วยไง มันก็เลยทำให้เยอรมันนะครับเป็นชาติเดียวที่ยังยืนยันว่าข้าจะทำธุรกิจการขนส่งคนโดยใช้เรือบินนี้ต่อไป ในขณะที่ชาติอื่นเขาแทบจะเลิกทำกันหมดแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เป็นผลดีกับทางเยอรมันด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่มีคู่แข่งแล้วไง ก็หมายถึงตังกับตังที่จะมาหาเยอรมันอย่างเดียวใช่ไหมครับ นั่นแหละฮะทางเยอรมันนะครับเขาก็เลยได้มีแผนการที่จะสร้างเรือบิน gen ใหม่ขึ้นมาเลย จะเป็นเรือบินที่ต้องโชว์ความห้าวเป้งของพวกเขานะครับ นั่นก็คือเรือบินรุ่น แอล แซด หรือ แอล ซี หนึ่งสองเก้า นะครับ ที่มันจะได้ชื่อว่าเรือบิน Hindenburg ครับ ซึ่งชื่อ Hindenburg นี้เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในชื่อของนายพลผู้ที่เป็นฮีโร่ทางการทหารของเยอรมันในยุคนั้นนะครับพอล วอน Hindenburg ผู้ที่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีอยู่ในยุคนั้นก่อนที่ไอ้หนวดจิ๋มฮิตเลอร์จะมายึดครองนั่นแหละครับ ซึ่งเรือบินลำนี้นะครับต่อมาเนี่ยมันจะกลายเป็นหนึ่งในเรือบินที่ยิ่งใหญ่แล้วก็หรูหราที่สุดครับ จะเป็นหนึ่งในเครื่องบินบนฟ้าที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่มนุษยชาติเรามีการสร้างขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ ที่เมื่อพูดถึงความบิ๊กเบิ้มขนาดนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องจินตนาการได้ใช่ไหมครับว่างบประมาณในการสร้างนี้เนี่ยมันจะต้องมีเยอะขนาดไหน คือเยอะขนาดที่ว่าบริษัทผลิตเครื่องเรือบินเนี่ยนะครับมันต้องล้มละลายกันเลยทีเดียวโหดมาก แต่ทว่าก็ล้มได้ไม่นานครับ เพราะว่าทางบริษัทนะครับก็ได้รับเงินทุนการช่วยเหลือจากป๋าเปที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือนาซีในสมัยนั้นเองซึ่งกำลังปกครองเยอรมันอยู่นะครับ ด้วยความที่ว่าในตอนนั้นเนี่ยนาซีเขาอยากจะโชว์ความห้าวเป้งของนาซีให้โลกได้รับรู้ว่านาซีเยอรมันเนี่ยมันยิ่งใหญ่ปานใดครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือนาซีเห็นว่าถ้าหากเขาไปสนับสนุนเรือบินลำนี้นะครับมันก็จะเป็นป้ายโฆษณาชวนเชื่ออันใหญ่ของนาซีเลย นั่นแหละครับพวกเขานะครับก็เลยได้ยื่นเงินยื่นมือเข้ามาช่วยในการสร้างเรือลำนี้ทำให้ในเวลาต่อมานะครับถ้าเพื่อนๆไป search หาชื่อเรือ Hindenburg ทีไรเนี่ยเขาก็จะสามารถเห็นสัญลักษณ์สวัสดิกะของนาซีอยู่ตรงหางเรือได้เสมอนะครับ นอกจากนั้นเองในช่วงนั้นเนี่ยที่เยอรมันนะครับเขาก็ยังมีการจัดโอลิมปิกขึ้นอีก ก็เลยทำให้ทางนาซีเยอรมันนะครับเร่งโปรโมทเข้าไปใหญ่เลยเอาคำว่าโอลิมปิกเลยไปแปะข้างบนบอลลูนโชว์ให้โลกเห็นว่านาซีนี่แหละเจ๋งที่สุดและข้าจะยึดครองโลกนะครับ ซึ่งตัวเรือบินเหล่านี้นะครับมันก็จะถูกสร้างด้วยโครงสร้างที่เป็นอลูมิเนียมขนาดใหญ่ครับที่ก็จะเป็นโลหะเนื้อเบาแล้วก็ไม่นำไฟฟ้าด้วย ที่ข้างในนั้นนะครับก็จะบรรจุไปด้วยถังเก็บก๊าซที่มีขนาดใหญ่มากจำนวน สิบหก ถังเลยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันว่าถ้าหากถังไหนรั่วนะครับมันก็จะรั่วไม่หมดเรือก็จะสามารถบินไปต่อได้ไงเหมือนกับเวลาที่เขาสร้างเรือแล่นบนน้ำเลยนะครับที่แอดเคยอธิบายว่าข้างใต้ท้องเรือนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็นห้อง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 ขังเป็นสัดส่วนนะครับเพื่อที่ว่าถ้าหากน้ำมันรั่วมาในส่วนไหนใช่ไหมไอ้ห้องขังนั้นนะมันก็จะสามารถขังน้ำเอาไว้ได้ครับ แล้วก็ยังทำให้ใต้ท้องเรือมีอากาศพอที่จะพยุงตัวเรือได้ต่อไปซึ่งไอ้ถังก๊าซสิบหกถังที่มันอยู่บนเรือบินนะครับมันก็มีหน้าที่เยี่ยงเดียวกันเลยครับคือถึงแม้ว่าถังไหนจะแตกปุ๊หนึ่งเนี่ยอีส่วนถังที่เหลืออื่นๆนะครับมันก็จะสามารถพยุงให้เรือบินบินต่อไปได้ แต่ทว่าถึงแม้ว่าไอ้ตัวบอลลูนมันจะมีความใหญ่ขนาดไหนก็ตามนะครับเชื่อหรือไม่ว่าไอ้ที่ที่เขาใช้บรรจุผู้โดยสารเนี่ยมันเล็กกระจึงเดียวครับคือไอ้ตรงประมาณส่วนใต้ท้องล่างของเรือนั่นเองแต่ถึงแม้ว่ามันจะเล็กกระจึงขนาดนั้นก็ตามนะครับมันก็ได้มีการตกแต่งแบบระดับหรู ห้าหก ดาวกันเลยทีเดียวโดยในส่วนที่ผู้คนจะสามารถขึ้นไปได้นะครับมันจะเป็นโครงสร้างเหมือนกับตึกสองชั้นนะที่ชั้นล่างนะครับจะเอาไว้รับผู้โดยสารที่จะเข้ามาและตรงนั้นเนี่ยก็จะมีห้องน้ำที่ไม่ใช่เอาไว้แค่คลี่นะแต่เอาไว้สามารถอาบน้ำได้เลยนะครับเพราะการเดินทางโดยเรือบินนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอย่างต่ำหนึ่งวันใช่ไหมนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีห้องครัวห้องนอนพนักงานเดินเรือครับส่วนชั้นต่อมาที่เป็นชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นชั้น Enjoy ของผู้โดยสารละที่ก็จะมีห้องหับต่างๆเอาไว้ผู้โดยสารได้เอนกายนอนนะครับมีห้องอ่านหนังสือห้องอาหารแบบเหลาหรูๆมีเปียโนมาคอยบรรเลงให้ฟังซึ่งไอเปียโนตัวนี้นะครับมันก็ได้รับการสั่งทำแบบพิเศษด้วยนะเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าไอเรือบรรทุกลำนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถบรรทุกอะไรที่หนักๆอย่างระเบิดได้ใช่ไหมแต่ถ้าว่ารู้หรือไม่ก็ว่าเปียโนตัวหนึ่งเนี่ยมันก็มีความหนักแบบแทบจะเท่าระเบิดหนึ่งลูกเลยนะครับ ดังนั้นเองนะครับพวกเขาก็เลยได้ทำการออกแบบเปียโนตัวหนึ่งมาให้มันมีน้ำหนักได้เบาหวิวขึ้นมาเองโดยเป็นเปียโนที่ทำขึ้นมาจากอลูมิเนียมนะครับที่จะเป็นโลหะชนิดหนึ่งที่เบามากแต่ว่ามันก็ยังไม่วายที่จะเสริมความหรูเข้าไปนะครับโดยให้คีย์เปียโนแต่ละคีย์เนี่ยมันทำมาจากงาช้างครับแม่เจ้าต้องฆ่าช้างไปกี่ตัวเนี่ยที่ถ้าพูดมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็คงจะสงสัยแล้วว่าถ้ามันเปียโนผลิตมาจากงาช้างสักขนาดนี้ค่าขึ้นเรือบินสมัยก่อนเนี่ยมันจะเท่าไหร่กันก็ต้องบอกว่าเบาๆแค่นั้นฮะสี่ร้อยเท่านั้นเองสี่ร้อยเหรียญสหรัฐนะครับที่ถ้าเอามาตีเป็นเงินบาทไทยในสมัยนี้แล้วก็นู่นปาไป สองแสน กว่าครับ my god เนี่ยต้องทำงานประมาณสี่ปีมั้งเนี่ยถึงจะหาเงินได้ประมาณเท่านั้น นั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้บริการบนเรือลำนี้นะครับมันถึงจะมีแค่ First Class อย่างเดียวเท่านั้นครับไม่มี Economy พวกขี้ครอกอย่างแอดขึ้น นอกจากนั้นเองนะครับตัวเรือบินเนี่ยมันก็ยังได้ใส่ความหรูเข้าไปเพื่อคนรักสุขภาพในยุคนั้นด้วย นั่นก็คือห้องสูบบุหรี่ครับ Welcome to ยุค สามสิบ ยุคที่การสูบบุหรี่ยังถูกมองว่าเป็นของเพื่อสุขภาพนะ ซึ่งถ้าหากใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วเพื่อนๆหลายคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมว่าเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะห้องสูบบุหรี่บนเรือบินแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ติดไฟเอาเหรอขนาดเครื่องบินยุคนี้นี่เขายังไม่ให้คนขึ้นไปสูบบุหรี่เลยนะ ก็ต้องบอกว่าในยุคนั้นนะครับเขาก็คิดมาดีแล้วครับว่าสูบบุหรี่เนี่ยมันอาจจะเกิดเพลิงไหม้ได้ ดังนั้นนะครับเขาก็เลยได้ออกแบบห้องสูบบุหรี่เนี่ยให้มันเป็นห้องที่มีกำแพงแบบกั้นความดันอากาศอยู่รอบๆห้องเลยนะครับ คือให้เรานึกภาพแบบกระติกน้ำกันความร้อนอ่ะที่มันจะทำเป็นสองชั้นและตรงระหว่างกลางมันก็จะเป็นสูญญากาศนะครับ เพื่อที่ว่าอากาศข้างในกับข้างนอกห้องนะครับจะไม่สามารถแตะเข้าไปได้และถ้ามันมีไฟมันก็จะไม่สามารถลุกออกมาข้างนอกได้นั่นเอง โดยเจ้าห้องสูบบุหรี่เหล่านี้นะครับมันจะมีทางเข้าเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นครับที่จะมีผู้คุมเนี่ยคอยสอดส่องดูฟืนดูไฟอยู่ตลอดเวลาเลย และหน้าที่ของผู้คุมคนนั้นนะครับก็คือการจุดไฟครับเพราะว่าเขาจะไม่ให้ลูกค้าคนอื่นจุดมีที่จุดอยู่คนเดียวคือผู้คุม ส่วนสถานที่อื่นๆที่ไม่ใช่ห้องของผู้โดยสารนะครับมันก็จะเป็นห้องเก็บของห้องคนขับ ห้องเก็บไปรษณีย์ห้องส่งสัญญาณวิทยุแล้วก็ห้องเก็บจดหมายนะครับที่ก็นับว่าทันสมัยมากในยุคนั้นนะมีห้องแบบให้บริการแทบทุกอย่างเลยอ้อลืมพูดไปเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือส่วนกลางบริเวณที่ผู้โดยสารทุกคนอยู่นะครับมันจะมีกระจกติดเอาไว้ให้ชมวิวด้านล่างด้วย ซึ่งจำกระจกอันนี้ไว้ให้ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีความสำคัญกับเหตุวินาศภัยในตอนต่อมา โดยที่หน้าต่างเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับบานสร้างติดๆกันใหญ่ๆเหมือนกระจกออฟฟิศในสมัยนี้เลยนะครับ ซึ่งไอการที่จะลอยได้ของเรือบินในยุคนั้นนะครับเขาก็จะต้องใส่ก๊าซเข้าไปในบอลลูนเนี่ยที่ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กว่าๆนะครับมันก็จะมีตัวเลือกให้เพียงแค่สองก๊าซครับนั่นก็คืออันแรกก๊าซฮีเลียมฮะที่มันจะอยู่มุมขวาสุดของบนตารางธาตุนะถ้าใครยังจำคลาสเรียนวิชาเคมีได้ ซึ่งเจ้าแก๊สตัวนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัติเบาที่สามารถทำให้ของเนี่ยลอยขึ้นที่สูงได้อย่างเช่นที่เราเอาไปฉีดใส่กันในลูกโป่งนะครับเขานะครับก็จะใช้แก๊สฮีเลียมเนี่ยนะครับด้วยเหตุที่ว่าแก๊สฮีเลียมเนี่ยมันเป็นก๊าซที่ไม่มีคุณสมบัติในการติดไฟนะครับมันก็จึงดูเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากสำหรับการจะใช้ในบอลลูนเรือบินใช่ไหมแต่ทว่าจุดข้อเสียหนึ่งของก๊าซฮีเลียมก็คือมันเป็นก๊าซที่หายากแล้วก็ราคาแพงมากครับซึ่งหนึ่งในประเทศที่จะสามารถผลิตและส่งออกไปได้เยอะๆเนี่ยก็คือชาติอเมริกาครับที่ก๊าซฮีเลียมเนี่ยมันก็จะเป็นผลพวงได้มาจากการขุดพลังงานอะไรของพวกเขานะแต่ทว่าพออเมริกาเห็นว่าก๊าซที่มันแพงแล้วก็หายากแบบนี้ไงอเมริกันชนนะครับก็ไม่อยากจะส่งออกไปข้างนอกครับทำให้อยู่ๆทางรัฐบาลอเมริกาก็เกิดการคิดบ้าบวมอะไรขึ้นไม่รู้นะครับอยู่ๆก็สั่งหยุดส่งก๊าซนี้ออกนอกประเทศซะงั้น เยอรมันที่ได้ออกแบบเรือบินมานี่เพื่อให้ใช้กับก๊าซฮีเลียมนะครับก็เลยอดโอกาสที่จะไขว่คว้าหาก๊าซฮีเลียมนี้มาครับ พวกเขาก็เลยต้องหันไปใช้แก๊สอีกอย่างหนึ่งแทนนั่นก็คือไฮโดรเจนนั่นเองที่ตามตารางธาตุมันจะอยู่บนมุมซ้ายบนสุดนะครับซึ่งเจ้าแก๊สไฮโดรเจนนี้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการทำให้ลอยได้เหมือนกันแล้วก็ผลิตได้ง่ายกว่าแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยแต่ถ้าว่ามันติดปัญหาอย่างหนึ่งครับคือว่าไอไฮโดรเจนนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ติดไฟได้ง่ายถึงง่ายมากด้วยนะดังนั้นเองในตอนแรกที่ทางเยอรมันได้ออกแบบเรือบินลำนี้มานะครับเขาก็มีการห้ามอย่างเด็ดขาดหรือว่าไม่ให้ใช้ไฮโดรเจนครับแต่ทว่าพออเมริกาเขาหยุดส่งฮีเลียมออกมาแล้วเนี่ย มันก็ไม่เหลือทางเลือกแล้วไงครับเรือบินลำนี้นะครับก็เลยต้องถูกเปลี่ยนแบบให้ไปใช้ไฮโดรเจนทั้งลำครับแล้วก็หาหนทางการป้องกันโดยทางอื่นแทนอย่างเช่นการหาวัตถุดิบที่มันกันไฟได้มาใช้ในการสร้างตัวเรือบินนะครับก็ปรับปรุงมาตรฐานรักษาความปลอดภัยอะไรอย่างมากมายทำให้ทางเยอรมันนะครับก็ยังมั่นใจอยู่กับการส่งเรือบินของเขาในการดำเนินเดินออกไปครับที่ก็นั่นแหละครับมันก็ได้นำมาซึ่งความวินาศสันตโรในเวลาต่อมาซึ่งเมื่อเจ้าเรือบิน hindenburg ได้ถูกสร้างขึ้นเสร็จในตอนแรกนะครับมันก็ได้รับการเปิดตัวที่แบบยิ่งใหญ่มากเหมือนกับเป็นไททานิกในยุคนั้นเลยนะครับที่จะมีผู้คนแห่มาดูชมกันมากมายก่อนที่เขาจะทำการส่งคนบินข้ามไปยังอเมริกาบ้างไปบราซิลบ้างได้สำเร็จอยู่หลายรอบมาเลยจนกระทั่งมาถึงในวันที่ สาม พฤษภาคมของปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นี่แหละครับ ที่เจ้าเรือบิน hindenburg นะครับมันก็ได้มีกำหนดการจะบินตั้งแต่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตของเยอรมันนะครับไปยังปลายทางที่นิวเจอร์ซีย์ของสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนเช้าของวันนั้นเนี่ยมันก็ได้ดำเนินออกด้วยความปกติราบรื่นเหมือนทุกทีครับคือออกเดินได้ soft soft เนิบๆมากขนาดที่ว่าผู้โดยสารบนเรือนะครับยังไม่รู้เลยว่าเครื่องมันได้ขึ้นแล้วถ้าไม่มองออกทางนอกหน้าต่างนะโดยเส้นทางการเดินเรือของมันในวันนี้นะครับก็จะผ่านไปยังประเทศที่สำคัญมากมายไม่ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์อังกฤษไอร์แลนด์ก่อนที่จะบินวนไปยังเหนือเหนือของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแต่ทว่าในช่วงเวลานั้นเองมันก็ได้เกิดพายุฟ้าฝนไม่เป็นใจขึ้นครับทำให้เจ้าเรือบินนี้เนี่ยต้องล่าช้าไปอีกเพราะว่าเขาต้องรอให้ไอ้ห่าฝนนี่มันหยุดก่อน ไม่งั้นมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับแต่ทว่านี่เองแหละครับกลับเป็นจุดประเด็นแรกของอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นในเวลาต่อมาเพราะว่าเมื่อเรือได้รอให้ฟ้าฝนมันหยุดก่อนแล้วเนี่ยมันก็ได้ทำให้เจ้าเรือบินลำนี้นะครับไปถึงปลายทางได้สายกว่ากำหนดที่ไม่ใช่แค่สายชั่วโมงสองชั่วโมงนะแต่เป็นถึงสิบสองชั่วโมงเลยครับซึ่งเพื่อนๆลองคิดดูสิว่าเพื่อนๆเป็นคนที่รออยู่ปลายทางเนี่ยจะหัวร้อนด่าสาดเสียเทเสียขนาดไหนครับนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้กัปตันเรือบินนะครับเขาถึงกับกังวลต้องรีบเร่งขับเรือไปให้ถึงจุดหมายได้เร็วที่สุดเลยที่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดพออุตส่าห์เร่งเรือมาถึงตรงลานจอดเรือบินนะครับลมมันก็เกิดแรงอีกรอบครับทำให้เรือบินลำนี้เนี่ยต้องวนๆอยู่หลายรอบจอดลงไม่ได้ ซึ่งไอการจอดเรือบินนี่นะครับมันจะไม่เหมือนกับการจอดเครื่องบินนะที่แบบจะลงได้ครืดลงมาเลยแต่ว่าพวกเขานะครับจะใช้วิธีการในการหย่อนตัวเรือบินลงมาแล้วก็ปล่อยเชือกนะครับที่จะมีคนข้างล่างเนี่ยมาคอยรอรับเชือกอยู่แล้วก็ค่อยๆดึงออกเป็นพนักงานหลายคนเลยซึ่งก็แน่นอนครับว่ามันก็เลยทำให้ตรงลานบินเนี่ยมีคนที่มารออยู่ข้างใต้เรือบินอยู่เยอะแยะเลยที่แอดก็ไม่เข้าใจว่านอกจากคนที่เขามาดึงเรือลงทำไมมันต้องมีพวกพนักงานช่างถ่ายลงถ่ายรูปปาปารัสซีมาด้วยก็คงจะเป็นเพราะว่าแบบเรือบินลำนี้มันไม่ค่อยได้มาอเมริกาบ่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับด้วยการที่เขาได้เก็บภาพเอาไว้นั่นเองมันก็เลยเกิดขึ้นมาซึ่งความฉิบหายในรอบสองเลยครับเป็นว่าเหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับก็คือเจ้าเรือบินเนี่ยมันพยายามจะหย่อนตัวลงมาใช่ไหมแต่แล้วมันก็เกิดความผิดปกติอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับหางของตัวเรือเนี่ยมันก็ได้เสียสมดุลคือหางเนี่ยร่วงลงมาพืดก่อนทำให้เหล่าลูกเรือที่อยู่บนเรือนะครับเขาพยายามจะลดก๊าซในส่วนหน้าของเรือให้มันน้อยๆลงทำให้มันสมดุลขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่สำเร็จครับหางมันก็ได้ถ่วงแบบดิ่งลงดิ่งลงพวกเขานะครับก็เลยได้ใช้วิธีคลาสสิกครับคือสั่งให้พนักงานทุกคนที่มันอยู่ท้ายเรือเนี่ยวิ่งมาออกันอยู่ที่หน้าเรือบินครับเพื่อที่จะถ่วงน้ำหนักได้ที่ก็ไม่น่าจะช่วยอะไรได้นั่นแหละครับกัปตันเรือนะครับก็เลยต้องรีบเอาเรือลงโดยด่วนเลยแล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นครับคืออยู่ๆไอ้ตัวหางเรือที่มันได้งอลงเนี่ยมันก็มีไฟลุกฟู่ขึ้นมาอย่างแรงเลยครับหลังจากนั้นไฟเนี่ยมันก็ได้ลามปามไปยังหัวบอลลูนได้ในไม่ช้าที่จะนำเรือบินทั้งลำนะครับไหม้ลงมาร่วงสู่พื้นด้านล่างได้ด้วยความรวดเร็ว ซึ่งในเวลานี้ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นนะครับเราก็จะเห็นภาพของผู้โดยสารหลายคนนะครับกระโดดลงมาจากเรือบินเลยครับเนื่องจากสาเหตุที่ว่าพวกเขานั้นไม่อยากโดนไฟคลอกตายครับที่ก็ไม่นานครับหลังจากนั้นนะครับเจ้าเรือบินมันก็ตกสู่พื้นแล้วไฟนะมันก็ได้คลอกเรือวูบทำให้ผู้โดยสารกว่าสามสิบห้าคนนะครับตายโดนย่างสดอยู่ในนั้นนั่นแหละนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีพนักงานของลานบินอีกคนหนึ่งครับได้ตายเช่นกันเนื่องจากว่าไอเรือบินที่มันตกลงมาเนี่ยมันมาโหม่งหัวพนักงานเขาตุ้มทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมีคนเสียชีวิตไปถึงสามสิบห้าศพครับแต่ถ้าว่าเชื่อหรือไม่ครับว่าความสูญเสียจากการเรือบินตกครั้งนี้เนี่ยมันกลับทำให้คนตายไม่เยอะนะครับคือเขามีคนที่อยู่บนเรือบินประมาณเก้าสิบกว่าคนนะครับที่ตายไปสามสิบห้าคนก็คือไม่ถึงครึ่งด้วยความที่ว่าโชคดีไงครับที่ไอตอนที่เรือมันกำลังไหม้อยู่นั่นน่ะมันเป็นเวลาที่เรือบินกำลังจะลงจอดพอดีครับก็เลยทำให้ผู้โดยสารแต่ละคนเนี่ยมายืนอออยู่หน้าทางออกที่ก็มีกระจกอยู่เพียบนะครับซึ่งพอผู้โดยสารเห็นว่าไหม้แล้วมันน่าจะเรือน่าจะล่มอะไรแบบนี้ไฟมันน่าจะไหม้มาเขาก็เลยทุบกระจกแล้วก็กระโดดหนีลงมาเลยครับและด้วยเหตุที่ว่าความสูงมันก็ไม่ได้อยู่สูงมากผู้โดยสารหลากหลายคนนะครับก็เลยมีชีวิตรอดครับทำให้อุบัติเหตุเรือบินตกครั้งนี้นะครับมันก็เป็นอุบัติเหตุที่เสียหายน้อยกว่าชาติอเมริกาหรืออังกฤษหรือว่าสถิติที่ฝรั่งเศสเขาได้ทำไว้นะครับแต่ว่าผู้คนกลับไม่ตื่นเต้นกับการที่มีคนตายห้า สิบหกสิบ คนเยอะเท่า สามสิบห้า คนในครั้งนี้เลยนะครับด้วยเหตุที่ว่าการไหม้ตกลงมาของเรือบิน hindenburg เนี่ยนะครับมันได้ถูกบันทึกภาพแล้วก็วิดีโอเอาไว้ไงล่ะฮะแบบจะเห็นภาพเรือบินนี่ไหม้ราวกับแบงก์กงเต็กที่โดนจุดไฟใส่เลยนะครับจนกระทั่งทำให้ภาพของมันเนี่ยติดตากับผู้คนครับคือไอ้ครั้งก่อนที่มันเรือบินล่มไปคนไม่เห็นภาพไปก็เลยไม่กลัวกันนั่นแหละฮะมันก็เลยได้ทำให้ผู้คนนะครับเขาขยาดแล้วก็กลัวเรือบินแบบนี้ไปอีกนานเลยนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีเสียงพากย์วิทยุจากนักข่าวชาวอเมริกันผู้หนึ่งด้วยที่ได้พากย์ข่าวในการตกลงมาของเรือบินเนี่ยแบบเวอร์วังเลยคือถ้าใครเคยไปอเมริกาหรือว่าอยู่ที่อเมริกานะครับก็จะรู้ว่าฝรั่งอเมริกันชนเนี่ยเขาชอบ exaggerate หรือว่าพูดให้มันเวอร์วังมากประมาณแบบโอ้ไม่นะเรือมันกำลังจะไหม้ตกลงมาด้วยไฟบรรลัยกันราวกับนรกเลยมันล่มไปต่อหน้าผมนี่มันเป็นโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ครั้งที่ร้ายแรงที่สุดของโลกเราเลยมนุษยชาติเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยไม่มันจบแล้วโอ้มนุษยชาติพอจะนึกภาพออกไหมครับนั่นแหละครับพอไอ้เสียงแบบนี้มันออกไปปุ๊บเนี่ยผู้คนนะครับก็ยิ่งกลัวมันเข้าไปใหญ่เลยหลังจากนั้นเองก็เลยทำให้ไม่มีใครกล้าขึ้นไปแหยมบนเรือบินแบบนี้อีกเลยนะครับ จนทำให้บริษัทเรือบินหลายๆแห่งเนี่ยต้องปิดตัวลงรวมถึงเยอรมันด้วยนะครับ ที่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะพยายามสร้างโปรเจกต์เรือบินลำใหม่ขึ้นมาก็ตามที่บอกว่ามันปลอดภัยแล้วไม่เป็นไรแล้วแต่ผู้คนก็ไม่เอาแล้วครับไม่กล้าแล้วกลัวแล้วเพราะว่าถึงแม้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะมีการบันทึกภาพบันทึกวิดีโออะไรเอาไว้ปานใดนะครับแต่มันก็ยังมีปริศนาหนึ่งที่ยังได้เป็นปัญหาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับก็คือไม่มีใครรู้ครับว่าอะไรกันคือต้นเหตุของการไฟไหม้ครั้งนี้ซึ่งแอดก็จะไม่ปล่อยให้เรื่องมันจบไปแบบนี้หรอกนะเพราะว่ารายการเราเนี่ยก็ชอบหาทฤษฎีมาอธิบายเหตุผลเรื่องราวที่อธิบายไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับกับทฤษฎีแรกฮะเรือบิน hindenburg เนี่ยอาจจะถูกก่อวินาศกรรมโดยสายลับทางสงครามอะไรบางกลุ่ม เพราะว่าในช่วงเวลานั้นเองนะครับมันก็จะเป็นบรรยากาศก่อนสงครามโลกไงที่แต่ละชาตินี้นะเขาก็จะมีความตึงๆอื่นๆอยู่แล้วโดยเฉพาะกับชาตินาซีเยอรมันเนี่ยก็เลยอาจจะเป็นไปได้ครับว่ามันมีบางชาติพันธุ์เนี่ยได้ส่งคนเข้ามาเป็นสายลับในการก่อการวินาศกรรมครั้งนี้ไงแต่ทว่ามันก็มีคนที่มาขัดกับทฤษฎีนี้นะครับคือเขาได้บอกว่าพอพวกเขาได้เช็คประวัติจากคนที่ได้ขึ้นไปบนเรือนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ดูไม่มีใครน่าจะเป็นสายลับได้เลยนะตั้งแต่ผู้โดยสารยันคนขับแต่ว่ามันก็แค่ไม่น่านะก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีทฤษฎีที่สองครับทฤษฎีที่บอกว่าเจ้าเรือบินลำนี้เนี่ยมันได้เกิดไฟไหม้เพราะว่าได้ถูกฟ้าผ่าอย่างหางเรือเปรี้ยงครับเพราะว่าในวันนั้นอย่างที่บอกว่าฝนฟ้ามันก็อึมครึมใช่ไหมที่อยู่ๆนะครับก็อาจจะเกิดฟ้าผ่าลงมาอย่างหางเรือบินก็ได้เปรี้ยงก็เลยได้ทำให้ไอตอนที่ลงจอดนะครับหางเรือบินมันก็ค่อยๆได้ห้อยลงมานั่นแหละครับมันก็เลยเกิดความวิบัติวายป่วงเลยแต่ทฤษฎีนี้นะครับมันก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นไปได้น้อยที่สุดนะเพราะว่าไอ้ช่วงเวลาที่เรือบินมันมาลงจอดเนี่ยมันก็มีคนมามุงดูเยอะใช่ไหมแล้วก็ถ่ายภาพอะไรเอาไว้เยอะแยะด้วยแต่ทว่ากลับไม่มีรูปที่ได้เก็บเป็นรูปของฟ้าผ่าหางเรือบินเลยนะครับ หรือไม่มีแม้กระทั่งสักคนที่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับได้มาพูดถึงเรื่องฟ้าผ่าแบบไปยืนออะไรอย่างน้อยมันก็น่าจะเห็นกันบ้างใช่ไหมส่วนทฤษฎีที่สามนะครับซึ่งส่วนตัวแอดค่อนข้างจะบายหรือว่าเชื่อในทฤษฎีนี้นะครับก็ได้บอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันอาจจะเกิดจากการลัดวงจรอะไรของเครื่องจักรในตัวเรือเพราะว่าจำได้ไหมครับว่าก่อนที่เจ้าเรือบินลำนี้มันจะลงจอดเนี่ยบริเวณลานบินมันก็เกิดพายุลมแรงเข้าทำให้ตัวเรือบินนะครับต้องวนไปวนมาหลากหลายรอบแล้วก็ได้หักตัวเรือบินมาอย่างรวดเร็วครับที่ก็ว่ากันว่าไอตอนที่หักเรือบินอย่างรวดเร็วเนี่ยแหละลมนะครับมันก็ได้ไปตีเอาหางเรือให้หักดังโป๊ะเกิดเหตุการณ์ที่หางตัวเรือนะครับมันได้รั่วแล้วก็ได้ห้อยลงมาก่อนนั่นเองเหมือนกับที่แอดได้เล่าไปนะครับนอกจากเรื่องการเหวี่ยงทำให้หางเรือบินได้แตกหักแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไปก่อกับเครื่องยนต์อะไรที่อยู่ข้างในจนทำให้ก่อเกิดเป็นไฟได้และพอไฟมันติดกับไอ้ก๊าซที่รั่วออกมาก็แน่นอนละครับความวายป่วงมันก็ต้องเกิดไฟติดพลึบขึ้นถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นทฤษฎีที่เชื่อได้มากที่สุดนะครับแต่ถ้าว่าหลักฐานต่างๆที่จะเอามาใช้ในการสืบเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากเลยครับไอตอนที่เรือบินลำนี้มันได้ตกลงมาเนี่ยมันได้โดนไฟเผามอดไปแล้วไม่เหลืออะไรเก็บหลักฐานได้เลย ที่ถ้าหากใครพอจะมีความคิดความเห็นอะไรในการน่าเป็นไปได้อีกว่าทำไมเรือมันถึงล่มจะเป็นแบบเกลียนๆก็ได้นะสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากฟังเรื่องความลับในการจมของเรือไททานิกแบบที่น้อยคนจะรู้นะครับก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกันเด้อสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย